การบำเพ็ญขันติบารมี คือความอดทนเพื่อบรรลุจุดมุ่งหมายที่ดีงาม ในพระชาตินี้ พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพระจันทกุมาร และทรงบำเพ็ญขันติบารมีในอดีตกาล ณ เมืองบุพวดี พระเจ้าเอกราชทรงเป็นกษัตริย์ มีพระโอรสชื่อจันทกุมาร ดำรงตำแหน่งเป็นอุปราช และมีราชปุโรหิต ผู้ทำหน้าที่ตัดสินคดีต่างๆ ชื่อกันทหาร พระจันทกุมาร ผู้ยิ่งด้วยขันติ ทศชาติชาดก ชาติที่เจ็ด กันทหารเป็นคนไม่ยุติธรรม ไม่ซื่อสัตย์ มักจะรับสินบนจากคู่ความอยู่เสมอ ทำให้ประชาชนเดือดร้อนไปทั่ว วันหนึ่งมีการร้องทุกข์ขึ้น พระจันทกุมารได้ตัดสินคดีใหม่ให้มีความยุติธรรม ผู้คนต่างสรรเสริญยินดี พระเจ้าเอกราชจึงยกหน้าที่นี้ให้จันทกุมารเป็นผู้จัดการแทน ทำให้กันทหารแค้น และผูกใจพยาบาทแต่นั้นมา เพราะต้องเสียผลประโยชน์จากการรับสินบน จึงพยายามหาโอกาสล้างแค้นพระจันทกุมาร วันหนึ่ง พระเจ้าเอกราชทรงฝันเห็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เห็นทิพยสมบัติ ความผาสุกสวยงาม เรื่อนรมในสวรรค์ เมื่อตื่นจากฝัน พระองค์ยังทรงอาลัยและปรารถนาจะได้ไปดินแดนสวรรค์นั้น กันทหารทราบเรื่องจึงออกอุบายว่า ถ้าพระเจ้าเอกราชอยากไปเกิดบนสวรรค์ ให้บูชายัญด้วยพระราชบุตร พระมเหสี ประชาชนหญิงชาย เศรษฐี และช้างแก้ว ม้าแก้ว จึงจะไปสู่สวรรค์ได้ ด้วยความอยากจะไปเสวยสุขในสวรรค์ พระเจ้าเอกราชก็ทรงเห็นดีที่จะทำบูชายัญตามที่กันทหารแนะนำ พระจันทกุมารอดทนต่อการถูกทารุณกรรมด้วยวิธีต่างๆ เมื่อถึงเวลาพิธีบูชายัญ กันทหารกำลังจะใช้ดาบฆ่าพระจันทกุมาร ในขณะนั้นพระนางจันเทวีได้อธิษฐานขอให้เทพเทวดาช่วยเหลือ ด้วยแรงอธิษฐาน พระอินทร์จึงเสด็จลงมาช่วยพร้อมกับค้อนไฟ สั่งให้พระเจ้าเอกราชล้มเลิกการบูชายัญ พระเจ้าเอกราชทรงตกใจ สั่งให้รีบปล่อยตัวทุกคน กันทหารถูกประชาชนรุมลงทัณฑ์จนตาย ส่วนพระเจ้าเอกราชก็จะโดนด้วย แต่พระจันทกุมารได้ขอไว้ชีวิต พระเจ้าเอกราชจึงถูกขับออกจากเมือง หลังจากนั้นพระจันทกุมารได้ขึ้นครองราชย์และทรงปกครองบ้านเมืองด้วยความยุติธรรม สาระสำคัญ คติธรรม พระจันทกุมารชาดก การอาฆาตจองเวรนั้นย่อมให้ทุกข์กลับคืนแก่ตนในที่สุด และความหลงในทรัพย์และสุขของผู้อื่น ก็ย่อมให้ผลร้ายแก่ตัวได้เช่นกัน
เพื่อไม่ให้พลาดชาดกชาติต่อๆไป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ